สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ ฉันก็แนะนำกับร้านนี้เลยนะ Nareo Game ครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดี และเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนโดยประมาณ และร้าน Nareo Game นี้นะครับยังรับเติมเกมสัพยุทธวิญญาจารย์อีกด้วย แพ็คที่นายเห็นอยู่ตรงหน้านี้ทั้งหมดนะครับ เติมที่ร้าน Nareo Game ถูกกว่านายเติมเองแน่นอน 100% เลยนะสำหรับใครที่สนใจจะเติมเกมนะครับลิงก์ร้าน Nareo Game อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ คิดจะเติมเกม คิดถึงร้าน Nareo Game นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sword of Legend M นะครับผม สำหรับเกม Sword of Legends M นี้นะครับ เป็นเกมแนว 3D turnbase srpg จัดทีมต่อสู้ตะลุยด่านนั่นเอง ซึ่งภายในเกมนะครับ จะมีทั้งโหมดเนื้อเรื่องด่านสำรวจ โหมดท้าทายพิเศษ raid boss ระบบกาชา skin ตัวละคร ระบบกิลด์ภารกิจ และอีเวนต์ต่างๆ อีกมากมายเลยทีเดียวนะ และข่าวดีครับ ตอนนี้เปิดให้โหลดล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งบนระบบ iOS และ Android นะครับ และจะเปิดเป็น Closed Beta ก่อนนะครับ ในวันที่ 31 พฤษภาคม เวลาบ่าย 2 โมงตรงนะครับ ก็พรุ่งนี้แล้วเนาะได้เล่นกันทุกคนแน่นอนครับ และช่วง Closed Beta นี้นะครับ มีระยะเวลาให้เล่นอยู่ 5 วันนะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ เวลาบ่าย 2 โมงตรง ถึงวันที่ 4 มิถุนายนนะครับ เวลาบ่าย 2 โมงตรงอีกเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นฉันคิดว่าไม่นานนะ ก็จะเปิดเป็น Open Beta อย่างเต็มรูปแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอเกมนี้กันเนาะว่าภาพจะสวยขนาดไหนครับ แล้วก็น่าเล่นเพียงใดเชิญรับชมได้เลยครับ หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอเกมนี้ไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูบรรยากาศภายในเกมจริงๆกันดีกว่านะฮะว่าระบบการต่อสู้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับบรรยากาศการต่อสู้ของเกมนี้นะฮะเบื้องต้นที่เราเห็นเนี่ยตัวละครก็จะมีทั้งหมด4 skill เนาะ ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวครับ ซืบ อันนี้น่าจะเป็น ulti ฮะ โหอะไรวะเนี่ย เอาเรื่องเอาเรื่อง น่าจะต่อยหนัก ปึ้ม เรียบร้อยครับ เราสามารถที่จะเดินได้อย่างอิสระเลยนะครับในแมปเนี้ย ครับ นี่เขาก็ให้เราคุยกับคนนี้เนาะ ตีอันนี้ไปก่อนก็แล้วกัน ขอใช้เป็นท่านี้ครับ โอ้โหแรงจริงไว้ท่านี้ นี่ก็ฟันไปครับปึ๊บเรียบร้อย นะครับเดินได้อย่างอิสระมากๆเลยนะ บรรยากาศก็สวยด้วย โอ้โห ดูเหมือนเราจะเจอกับบอสแล้วล่ะครับ อันนี้เขาแนะนำให้เราใช้อันนี้นะ ขอล่อตัวกลางก่อนเลยก็แล้วกัน ก็ไม่เท่าไหร่นี่ โอ้จะตายแล้วเนี่ย ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อ่ะ เรียบร้อยไปดิ อ้าวเฮ้ยยังยืนอยู่ได้ว่ะ ตายครับ อย่าบอกนะเราต้องสู้กับไอ้ตัวนี้อีก อุ้ย สู้อีกรอบนึงว่ะ จะผ่านไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่ครับ เพราะไอ้สี่ตัวเนี้ยฉันว่ามันน่าจะเก่งทุกตัวแล้วนะ โอ้โหพลังลดไม่เท่าไหร่เลยวะ เอาเป็นท่านี้ก็แล้วกัน โอ้โห ยิงโคตรแรงเลยเนี่ย ยอดมาก ตัวที่เหลือน่าจะไม่เท่าไหร่แล้วครับ โอ้โหยังไก่ยอน ยังไก่ยอนครับบรรยากาศภายในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเจอกับฉันได้ในไลฟ์วันพรุ่งนี้นะครับบ่าย 2 โมงตรงสุดท้ายนี้นะครับใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเกม Sword of Legend M นะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะแล้วก็ใครที่จะเล่นเกม Sword of Legend M นะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นกันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไปละ